วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคนะผม สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำการรีวิวตัวที่ถูกปรับ balance วิดีโอที่สองนะครับทุกคนมีทั้งหมดประมาณสิบเอ่อยี่สิบ กว่าตัวเออประมาณเกือบยี่สิบนะฮะทุกคนนะฮะมารอดูกันครับว่ามีตัวละครไหนถูกปรับไปบ้างนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับฝากรบกวนกดไลค์คนละหนึ่งทีกันด้วยนะครับทุกคนเอ่อวิดีโอนี้นะครับผมขอไม่เอาตัวละครสองตัวละครนะที่มารีวิวนะก็จะมี Baby หนึ่งกับ Baby สองนะครับขออนุญาตไม่เอามานะครับเพราะว่าตัวละครนี้ผมไม่มีนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวเริ่มดูครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับอย่างตัวแรกเลยครับโดฟามิงโกนะครับทุกคนโดฟามิงโกซามัสนะครับเมกุมินนะฮะคิรัวแล้วก็อ่าเรื่องจูจูสึนะครับซีโร่ทั้งสองตัวนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูครับว่าตัวละครพวกนี้ถูกปรับ balance แล้ว damage จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวละครแรกฟามิงโก้นะฮะหกดาวครับ พอวางไปนะฮะโอเคแอนิเมชันเขาเหมือนเดิมเลยนะครับเดี๋ยวอัพตันเลยดีกว่านะฮะตัวละครนี้นะครับอัพทั้งหมดประมาณสิบขั้นนะครับ damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นเจ็ดพันครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีใช้เงินอยู่ที่แปดแสนต่อหนึ่งตัวครับทุกคนแล้วก็มีช่วงมีช่วงต้นเกมไหมน่าจะมีช่วงต้นเกมด้วยนะอ่าช่วงนี้อ่าช่วงนี้ต้นเกมนะครับอัพเจ็ดขั้นต้นเกมใช้เงินแค่ สองหมื่น นะครับผม สองหมื่นหกพัน นะครับ damage อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีเป็นธาตุ Holy เอาไว้เล่น story ได้นะครับถามว่าตัวนี้เก่งไหมคือเอาจริงๆคือตอนที่ผมรีวิวตอนนั้นมันก็ค่อนข้างเก่งนะพอมาปรับมาอย่างนี้ผมคิดว่ามันก็ก็น่าจะไม่ได้แตกต่างอะไรบ้างค่าเงินมันน่าจะลดลงเนาะอย่างที่คิดไว้เลยครับทุกคนอย่างที่คิดไว้เลยคือ damage เนี่ยมันหารไปครึ่งหนึ่งนะครับจากสามล้านนะครับแล้วก็ค่าเงินเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยหนึ่งตัวประมาณตัวละประมาณสองล้านสี่นะครับตอนนี้เหลือแค่ประมาณตัวละแปดแสนเท่านั้นนะครับทุกคนระยะก็คือเท่าเดิมนะนะครับจากสามล้านเหลือล้านหกเอ่อถามว่าเล่นได้ไหมผมคิดว่าลด damage ลงแต่ปรับให้ถูกขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันโอเคขึ้นนะครับตัวละครนี้เล่นได้นะครับดีอยู่ดีอยู่ต่อมาครับผมซามัสนะครับซามัสเป็นตัวละครยืนพื้นนะครับทุกคนแล้วก็คิดว่าไม่น่าจะมีแอนิเมชันอะไรแต่ว่าอัพตันนะครับทุกคนอัพตันเนี่ยตัวนี้อัพประมาณ หก เจ็ดโอเคแปดขั้นนะครับแปดขั้นมี skill นะครับทุกคนเนี่ยมี skill แบบนี้นะฮะ ก็หนึ่งตัวใช้เงินอยู่ที่ประมาณนี่ครับโหล้านหกนะครับทุกคน ล้านหก damage อยู่ที่ประมาณเจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพันนะครับระยะเจ็ดสิบ หกจุดห้าวิโจมตีหนึ่งทีนะฮะ ก็เมื่อก่อนนะครับผม damage เนี่ยจะอยู่ประมาณสองล้านห้านะครับสองล้านห้าแล้วก็ใช้เงินต่อหนึ่งตัวเนี่ยอยู่ประมาณตัวละสองล้านสี่นะครับเออตัวละสองล้านสี่เหลือแค่ประมาณล้านหกนะครับแล้วก็ skill ก็ยังคงเหมือนเดิมนะพอกดไปก็นี่ครับดูครับ แต่พวกนี้ก็น่าจะตายไปเลยนะ เนี่ยประมาณนี้ตัวละครนี้ฟึบหายไปนะครับ <laughs> ตายนะครับผมตัว element ก็ตายนะเพราะถ้ามี skill แบบนี้ตอนนี้ปรับมาก็เหมือนกับโดฟามิโก้ครับเหมือนกันเลยนะเงื่อนไขเดียวกันลด damage ลงแล้วก็ทำให้ถูกลงเล่นได้นะครับต่อมาครับตัวละครนี้นะครับหลายๆคนคงจะแบบว่าพี่ครับตัวละครนี้ไม่โคตร meta เลยเอาจริงๆมันก็ถามว่า meta ไหมส่วนตัวผมคิดว่ามันก็คง meta มั้งไม่รู้เหมือนกันแต่แต่รอดูกันดีกว่าตัวหนึ่งนะครับวางเนี่ยใช้เงิน เก้าพัน นะครับแล้วก็อัพ หนึ่งแสน นะครับสามารถกด skill ได้เลยนะครับทุกคนแต่เรายังไม่กดนะเราจะอัพไปเรื่อยอัพทั้งหมดนะครับผมประมาณประมาณเดี๋ยวขออนุญาตนะครับอัพไปกี่ขั้นวะเนี่ยนี่ครับอัพประมาณเจ็ดขั้นนะครับตัวละครนี้นะครับผมถ้าเกิดเรากดนะครับกด skill ไปเนี่ยมันจะทำการทำ damage นะครับผมเหมือนกับคีระนะครับแต่ว่าตัวละครนี้นะฮะ มันจะเหมือนกับยังไงดีมัน skill มันจะเร็วกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับอ่าผมกดไปนะ explosion นะครับ อ่ะ นี่ฮะวงก็ประมาณนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะ กดไปปุ๊บ อ่าตัว skill มันก็จะ cooldown เร็วกว่าคีระนิดหนึ่งแล้วมันมันตัวละครคือมันไม่โจมตีด้วยทุกคนมันเหมือนเออเนี่ยตัวละครมันไม่โจมตีด้วยครับปกติคือตอนที่ตอนที่มันปรับมาใหม่ๆอ่ะมันโจมตีด้วยนะทุกคนแต่ตอนนี้คือไม่โจมตีนะเป็น skill แบบว่าแบบเหมือนกับไอ้นี่เลยนะเหมือนกับไอ้คีระเลยนะครับทุกคนถามว่าปรับมาดีไหม meta ไหมเออเท่าที่ดูตอนนี้ก็คงจะ meta ละมั้งนะครับใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับทุกคนคิดว่า meta ไม่ meta ยังไงนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้เล่น Infinite นะตอนนี้ก็ถูกปรับมาประมาณนี้นะครับเมื่อก่อนคือไม่โคตรเก่งเลยผมชอบมากแต่ตอนนี้ก็เนี่ยฮะตามสภาพมาต่อมาคือที่คิรัวครับคิรัวนะครับผมเราอัพตันเลยอัพตันนะครับผมเราจะได้ขอพรนะครับทุกคนก็คือ damage อยู่ที่ประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นสามพัน นะครับ สี่จุดแปด วิโจมตีหนึ่งทีระยะ หกสิบ นะครับทุกคนใช้เงินต่อหนึ่งตัวนะครับอยู่ที่ประมาณเอ่อสี่ล้านนะใช่ทุกคนตัวละสี่ล้านนะครับเราอัพเลยเรากด skill ไปปุ๊บพอเรากดไปปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราทำการขอได้นะครับก็จะมีให้สั่งให้ตายเลยจะฮิวป้อมหรือว่าให้เงินนะครับแต่ว่าที่มันปรับมาคือให้เงินนะครับทุกคนคือมันจะให้เงินนะครับเมื่อก่อนเนี่ยให้ให้ล้านหนึ่งนะครับตอนนี้ปรับ balance มาเหลือให้ สองแสนนะครับทุกคนก็ damage เมื่อก่อนเนี่ยผมคิดว่ามันเยอะกว่านี้นะแต่ว่าอย่างที่บอกครับปรับ balance ทำให้ตัวนี้เป็นใช้ skill ซะส่วนใหญ่นะครับก็เล่นได้ดีอยู่นะฮะมีฮิวเลือดป้อมอะไรก็ต่อมาครับสองตัวละครนี้นะฮะที่เพิ่งลงเลยตอนนี้อยู่ในใครที่ดูเอ่อเขาเรียกอะไรนะจูสึนะครับนี่ฮะเอาเอาตัวร้ายก่อนเลย วางนะครับใช้เงินแปดร้อยอัพตันเลยเมื่อก่อนเนี่ยไอ้ part อันนี้ได้จาก part นะครับทุกคน part season ที่แล้วเอ่อตัวนะครับผมตีแอร์ด้วยนะ damage อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับระยะหนึ่งร้อยสิบหกวิโจมตีหนึ่งทีหนึ่งตัวนะครับใช้ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนนะครับทุกคนเมื่อก่อนนะครับตัวละครนี้คือ ระยะมันไกลนะประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับทุกคนแล้วก็ damage แรงกว่านี้นะครับ damage ประมาณสามล้านสี่แสนเงินใช้เยอะกว่านี้ตอนนี้ก็ปรับ damage ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ปรับให้ใช้เงินน้อยลงมาโอเคอยู่นะครับแล้วก็หนึ่งร้อยสิบคือระยะเออแต่เมื่อก่อนคือมันหนึ่งร้อยสี่สิบกว่ามันก็น่าจะดีกว่านี้นะครับทุกคนแต่ว่าอันนี้ก็นั่นแหละตัว part แล้วเนาะมันตอนนี้ก็คือไม่น่าจะมีคนน่าจะน้อยนะคนที่เพิ่งมาเล่นหรือว่ากลับมาเล่นเนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีนะครับแต่ว่าตัวละครนี้ก็มองข้ามไปก็ได้ครับมันก็ไม่ค่อยได้อะไรมากต่อมาครับตัวละครนี้จูจูสึครับเราอัพตันนะผมใช้เงินนะครับผมอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนนะครับ damage อยู่ที่ประมาณสองล้านเจ็ดครับสิบวิโจมตีหนึ่งทีไม่ตีแอร์นะครับไม่ตีแอร์อ่ะมาแล้วในไง explosion ไปเรียบร้อยแล้วครับผมลืมไปโอเคขายทิ้งขายทิ้ง แสง อ่ะ เอาใหม่พระเอกของเราอัพตันใช้เงินหนึ่งล้านสี่นะครับก็ถือว่าจากเมื่อก่อน damage อยู่ประมาณหกล้านห้าแสนนะครับทุกคนหกล้านห้าแสนก็เหลือประมาณเนี่ยฮะเหลือประมาณมันเป็นตัว damage pure นะมันเป็น pure damage นะครับไม่ตีแอร์มันก็เลย damage ประมาณนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวกดคลิกไม่ได้ฮัลโหลออกไปโอ้จบเลยเนี่ยครับเนี่ยครับสองล้านสองล้านเจ็ดจากประมาณหกล้านห้านะครับถามว่าเล่นได้ไหมมันก็คงเล่นได้อยู่แหละแต่ว่าสองตัวละครนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยแนะนำนะเออยังไงก็ตามว่าใครคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ดูนะโอเคเดี๋ยวไปดูเซตต่อไปดีกว่าเดี๋ยวมันจะนานเกินไปฮะ แล้วก็มาเซตที่สองครับผมเริ่มที่หนวดขาวเลยหนวดขาวนะครับวางปุ๊บนะฮะ เราอัพตันเลยดีกว่าอัพตันนะครับใช้เงินอยู่ที่โอ้โหโอเคใช้เงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านนะครับผมหนึ่งล้านสี่แสนนะครับหนึ่งล้านห้าแสนนะกลมๆไปเลยนะฮะแล้วก็ damage นะครับอยู่ที่ประมาณสองล้านนะครับ หกจุดเจ็ดห้า วิโจมตีหนึ่งทีเป็นธาตุพืชแล้วก็ skill ก็คงเหมือนเดิมครับทุกคนพอกดไปปุ๊บก็ทำเป็นวงกว้างนะครับแล้วก็มีสึนามิมานะฮะประมาณนี้นะครับทุกคนปกติแล้วนะครับการโจมตีของเขาเนี่ยมันจะมันจะไม่ไม่อัญเชิญสึนามิเหมือนเหมือนร่างปกติเนาะเออแต่ว่านี้คือเวลาเราใช้ skill เนี่ยสึนามิมันจะมานะครับก็เมื่อก่อนเนี่ย damage น่าจะ over อยู่นะครับประมาณ <laughs> โอ้โหเยอะเลยเยอะเยอะมากเลยตอนนี้ก็ลงมานะครับเหลือสองล้านแล้วก็ใช้เงินอยู่ที่ประมาณล้านห้านะครับทุกคนไปตัวต่อไปนะครับผม Goldie Roger Roger ของเรานะครับตีสถานะครับก็คือเลือดไหลนะครับทุกคนวางปุ๊บก็ตีปั๊บเลยนะครับอัพตันนะครับทุกคนอัพตันนะครับเป็นตัวต้นเกมได้ด้วยนะอัพตันเนี่ยใช้เงินอยู่ที่ประมาณตัวละประมาณหนึ่งล้านแปดนะครับ damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นเก้าพันด้วยความที่มัน nerf damage นะครับลงนะครับทุกคนก็เลยทำให้ ตีได้ประมาณนี้นะครับนี่คือโกดีโรเจอร์นะครับเล่นยังยังเล่นได้อยู่นะโกดีเนี่ยเล่นได้อยู่เลยยังยังคงโอเคเลยต่อมาหนวดขาวเนี่ยก็เล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าอาจจะต้องเล่นตามสถานการณ์นะครับเออต่อมาครับอยู่ที่นี่เลยเดกุของเราเดกุนะครับอัพตันเลยดีกว่าอัพตันนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสี่นะครับ damage อยู่ที่หนึ่งล้านนะครับอ่า damage ล้านหนึ่งไม่ตีแอร์เป็นธาตุพืชตีเร็วนะครับตีเร็วมากนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งตัวที่ category ดีนะครับก็คือ boost damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับทุกตัวที่อยู่ในทีมของเรานะครับตัวละครนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับแต่ว่า อ่าด้วยความที่มันไม่ตีแอร์นะครับผมแล้วก็ระยะมันสั้นก็ทำให้คิดว่าเอามายืนข้างหน้าน่าจะพอแล้วนะเอาแค่ stat ก็พอแล้วนะครับทุกคนแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็คงเล่นได้แต่ว่าไปเล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับสำหรับตัวละครนี้เร็วๆเลยฮะเร็วๆเลยต่อมาอยู่ที่เอสคานอครับผมเอสคานอหกดาวนะครับอัพตันนะครับผม damage อยู่ที่ประมาณสองล้านสามแสนห้าหมื่นนะครับใช้เงินอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนครับทุกคนเป็นเอสคานอ The One นะครับ นี่เอสคานอ The One ก็ตัวละครนี้นะครับมันจะโตทุกๆ wave นะฉะนั้นตัวละครนี้ก็ยังคงเล่นได้อยู่นะครับแต่ว่าเมื่อก่อนคือมันเก่งนะครับมันเก่งมันเก่งมากเลยแต่ว่าอันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่นะตัวต่อไปเลยนี่เลยครับชิโร่ชิโร่อะไรสักอย่างลืมไปแล้วตัวละครนี้ไม่ได้เล่นนานมากนะครับตัวละครนี้นะครับผม damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านแปดแสนสิบวิโจมตีหนึ่งทีเป็นการโจมตีแบบ Full เอ โอ อี นะครับไม่ตีแอร์นะฮะใช้เงินอยู่ที่ล้านสี่แสนนะครับทุกคนมี skill อันนี้เลยนะครับพอเรากดปุ๊บ Ultimate Blade Work อ่ะมาเลยฮะนี่ฮะ ชิง นี่ครับทำ damage ทั้งวงประมาณนี้นะฮะก็ skill cooldown นานพอสมควรเล่นได้อยู่เหมือนเดิมครับเหมือนกับเอ็กคานอนะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมไม่นึกไม่ฝันว่ามันจะมันจะ buff นะครับมันไม่เชิง buff อะมัน balance นะครับตัวละครนี้ใช้เงินอยู่ที่นี่ครับผมสี่แสนหกใช่ไหมถ้าเกิดคูณสองก็ประมาณตัวละแปดแสนเอ่อตัวละประมาณเก้าแสนอะตีกลมเก้าแสนก็ damage อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันนะครับตัวละครนี้ที่ผมมีคือเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเลยนะฮะหกวิตีเร็วมากครับแต่ว่าระยะมันอยู่ที่เจ็ดสิบแค่นั้นเองนะครับนี่คือการปรับ balance ของเขานะครับอ่าตัวละครนะครับผมทั้งหมดหกตัวนี้ตัวละครไหนน่าเล่นสุดเลยนะครับผมแนะนำนี่ครับผมตัวละครนี้ลองมาตัวละครนี้ลองมาตัวละครนี้นะครับนี่ลองมาตัวละครนี้ลองมาตัวละครนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้นะครับใครคิดเห็นยังไงก็รบกวนคอมเมนต์กันดูนะครับทุกคนอันนี้คือเรียงเลยนะครับว่าตัวละครไหนน่าเล่นนะครับนี่คือการปรับ balance เซตที่สองไปดูเซตที่สามกันดีกว่าเซตสุดท้ายแล้ว และต่อมาครับผมเซตที่สามครับทุกคนเซตที่สามนะครับเซตนี้ตัวละครนี้นะครับผมถูกปรับ balance นะถูกปรับ balance ก็เอ่อผมจำได้ว่า อืมมันน่าจะประมาณล้านนะมันเพิ่มนะครับผมเรื่องของ damage มานะครับเออเรื่องของ damage มานิดหนึ่งนะครับผมเออนิดหนึ่งจริงๆก็เป็นหนึ่งล้านสามแสนนะครับใช้เงินอยู่ที่โอ้โหลืมคำนวณเลยใครคำนวณได้รบกวนคำนวณทีนะว่าเท่าไหร่นะครับก็เหมือนเดิมครับ skill ก็คือการที่เรากดไปปุ๊บนะครับตัวละครที่มี skill ทุกทุกตัวละครนะครับผมที่ใช้ไปแล้วจะถูก re กลับมานะครับหนึ่งตัวใช้ได้หนึ่งครั้งในเกมนะครับผม ประมาณนี้นะฮะ ก็เป็นหนึ่งตัวละครที่ดีนะครับตอนนี้ก็ปรับ balance มาก็ถือว่าโอเคเลยนะครับต่อมาตัวละครนี้มันขายมันขายไม่ได้แล้ว <laughs> ไคบะเซโตะครับผมทุกคนครับจากยูกิโอครับก็หนึ่งตัวนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหกแสนครับ แปดจุดหนึ่ง วิโจมตีหนึ่งทีและตีแอร์ด้วยนะครับทุกคนคือเมื่อก่อนนะผม damage นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณสองล้านสองแสนนะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบหกอ่าหนึ่งร้อยสิบหกนะครับแต่ว่าไม่ตีแอร์นะตอนนี้คือตีแอร์แล้วนะครับซึ่งดีมากๆนะครับค่าอัพก็ถูกลงมาด้วยนะครับจะตีแอร์ได้ขั้นที่รองท้ายนะครับผมรองท้ายนะครับช่วงที่โอ้โหใช้เงินอ่าไปแล้ว เจ็ดแสน นะครับ <laughs> โอเคก็ตีแอร์ได้ถือว่าดีครับไคบะก็เป็นหนึ่งตัวที่อ่าเล่นได้เลยนะเล่นได้ดีเลยนะเนี่ยเออทำไปเล่นไปนะฮะเล่นได้ดีเลยต่อมาก็นี่ครับทุกคนตัวละครที่ผมมี ยี่สิบ กว่าตัวแล้วก็ไม่ได้ใช้ตอนนี้ก็โดน nerf นะคิดว่าน่าจะโดน nerf นะโอเคอัพกันเลยดีกว่าปรับ balance นะครับปรับ balance ก็คือมี nerf มีปรับกันไปนะครับก็ตัวละครนี้เมื่อก่อนมันโคตรเก่งเก่งมากนะครับอัพได้ทั้งหมดโหน่าจะเยอะมากครับสิบห้าขั้นครับทุกคนนะฮะตีแอร์นะครับขั้นสุดท้ายตีแอร์ครับนะครับ damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนครับทุกคนระยะหนึ่งร้อยนะฮะเมื่อก่อนนะผมระยะเนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วก็เมื่อก่อนใช้เงินน้อยมากนะครับน้อยกว่านี้นิดหนึ่งนะประมาณสี่มือประมาณแสนกว่าเออน้อยกว่าประมาณแสนแสนแสนประมาณแสนนี่แหละนะครับแล้วก็ damage เนี่ยน้อยตอนนี้ก็คือ damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนนะครับทุกคนหนึ่งล้านสองแสนเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ว่าระยะเนี่ยลดลงมานะครับเล่นได้อยู่นะตัวละครนี้เล่นได้อยู่ตัวละครต่อไปนั่นก็คือนี่เลยครับผม ดีโอร่าง Over Heaven นะครับในเกมของเรานั่นเองโอ้โหเสียงมันโคตรดังอัพตันนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านห้าแสนนะครับ damage อยู่ที่ประมาณ แปดแสนสี่หมื่นสามพัน นะครับห้าวิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ประมาณหกสิบโอ้โหแม่งเสียงดังมากหกสิบเก้านะครับทุกคนหกสิบเก้านะครับก็ถ้าเกิดเรากด skill นะครับมันก็จะ time stop แบบนี้ซึ่ง ดี โอ นะครับผมผมจำไม่ได้นะครับว่าหยุดเท่าไหร่แต่ว่าตัวละครนี้ผมมัน buff มาเนี่ยน่าจะหยุดนานขึ้นนะครับทุกคนน่าจะนานขึ้นนะครับ damage เนี่ยมันเยอะกว่าเมื่อก่อนนะโหทุกคนมันหยุดนานมากมันหยุดนานจริงๆประมาณประมาณเกือบยี่สิบวิได้มั้งเนี่ยนะฮะนานจริงนานจริงครับเอ่อ damage นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันมันประมาณหกแสนประมาณเท่าไหร่เนี่ยแหละตอนนี้ประมาณแปดแสนนะครับทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างเอ่อเรียกได้ว่ามันใช้เงินเยอะขึ้นนิดหนึ่งนะผมคิดว่าน่าจะใช้เงินเยอะขึ้น damage เพิ่มขึ้นมาก็ถือว่าโอเคเพราะว่าด้วยความที่เงินมันเยอะขึ้นนะเนาะก็ damage ก็เพิ่มขึ้นมาเยอะขึ้นอ่าอันนี้นะครับผมผมก็ดูจากหลายๆอย่างนะครับที่ผมพูดไปเนี่ยผมเปรียบเทียบกับคลิปวิดีโอเก่าๆที่ผมรีวิวไปนะฉะนั้นมันอาจจะคลาดเคลื่อนนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันปรับ buff nerf อะไรยังไงในในตัวละครแต่ละตัวนะครับทุกคนอันนี้ผมก็เปรียบเทียบให้นะครับผมข้ามไปได้ยังไงนะครับสำหรับซาสึเกะซาสึเกะนะครับผมตัวละครนี้ปรับ balance มาผมคิดว่าน่าจะ buff แหละน่าจะ buff นะครับซาสึเกะของเรานั้นนะครับผมใช้เงินอยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านสองแสน หนึ่งล้านสามแสนเออหนึ่งล้านสามแสนนะครับก็ damage อยู่ที่ประมาณหนึ่งล้านหนึ่งแสนละกันระยะหนึ่งร้อย หกวิโจมตีหนึ่งทีนะครับทุกคนนี่ฮะแล้วก็ไม่มีสถานะอะไรเลยนะตัวละครนี้ตัวละครนี้นะครับที่ถูกปรับนั้นก็คือเรื่องของ damage นะครับผมลดลงมานะครับเหลือแค่ล้านหนึ่งแสนแล้วก็ระยะเนี่ยลดลงมานะครับผมเหลือประมาณหนึ่งร้อยเท่านั้นนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยระยะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อย หกสิบ เลยทีเดียวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ ซึ่งมันไกลมาก แน่นอนครับที่มันลดมาเพราะว่าด้วยความที่ book นะครับ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะ หลายๆตัวที่ถูก buff ดามลด damage ลงมา แล้วก็ลดของระยะลงมาเนี่ยเพราะว่าอะไรนะครับทุกคน เพราะว่ามันมี book นะครับที่ buff damage ได้ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ buff ระยะด้วย แล้วก็เรื่องของ category นะครับ หรือว่าเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนเผ่าหรืออะไรประมาณนี้ที่เป็นที่เป็นการ boost damage ด้วยนะทำให้แต่ละตัวนั้นต้องถูกปรับ damage ลงมานะครับทุกคน ถ้าเรียงลำดับนะครับ อันนี้ผมขอเรียงนะตัวอะไรที่น่าใช้บ้างครับ ตัวนี้โนหนึ่งเลยนะครับทุกคน อันที่สองก็ตัวละครนี้ก็น่าจะเล่น เอ้ยตัวละครนี้ตัวละครนี้ นี่แล้วก็ ผมเดาไม่ถูกเลยว่าตัวละครตัวละครไหนน่าเล่นบ้างนะครับ ก็ขออนุญาตเรียงตามนี้เลยนะครับ ที่น่าเล่นนะครับทุกคนประมาณนี้นะครับ ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม ใครที่คิดเห็นอย่างไรกับตัวละครเหล่านี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์นะครับ แสดงความคิดเห็นกันได้นะครับ ว่าตัวละครที่ถูกปรับถูก nerf ถูก buff อะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถคอมเมนต์กันได้ว่าตัวละครไหนนั้นน่าเล่นนะครับทุกคน ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผม สวัสดีครับ